สวัสดีครับ เชื่อว่าหลายคนนะครับ ต้องเคยสงสัยว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ รางวัลที่หนึ่ง เป็นเงินหลักล้านหรือว่ารางวัลที่ว่าได้เงินหลักแสนนะครับ เขาพวกนี้ทำบุญมาด้วยอะไรนะครับ ถึงมีความโชคดี มีลาภก้อนโตได้ขนาดนี้นะครับ ก็สำหรับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เคยให้คำตอบไว้นะครับ พวกนี้คือพวกที่ทำบุญโดยไม่มีการเตรียมการจะปุ๊บปั๊บก็ทำเลย ทำด้วยจิตที่อยากทำบุญล้วนๆ เขาอาจจะไม่ได้ทำบุญด้วยเงินหรือของจำนวนมากก็ได้ เช่น เห็นคนกำลังถวายสังฆทาน เรามีบาทสองบาทก็ร่วมถวายกับเขา สูงมาก เช่น ให้ทานกับคนที่มีศีล บริสุทธิ์ ทรงฌาน หรือเป็นพระอริยะเจ้าบ้าง โดยเฉพาะทำบุญสังฆทาน ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งสูงมาก เพราะฉะนั้นหากเจอใครกำลังถวายสังฆทานอยู่ ก็ร่วมทำบุญด้วย เดี๋ยวนั้นเลย บาทสองบาทก็ได้นะครับ ตัวผมเองนะครับ ผมก็คิดว่าการทำทานนะครับ ก็ดีนะครับ เช่นการทำทานให้อาหารหมาอาหารแมวนะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวนะครับ เคยมีคนได้สอนว่าไว้ว่าการให้นะครับ ยิ่งให้มากก็ยิ่งได้กลับมามากนะครับ
และที่สำคัญนะครับ เราควรจะเล่นหวยหรือลอตเตอรี่ด้วยความเพียงพอนะครับ อย่าเล่นมาก เพราะหากว่าเราเป็นหนี้มากๆ เราก็จะไม่มีความสุขเลยนะครับ